พอเราตั้งค่าอะไรเสร็จใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าสเปคด้านบนกับด้านซ้ายเนี่ย มันจะปกติไม่มีปัญหา ส่วนใหญ่จะเป็นการสเปคทางด้านขวานะครับ ซึ่งบางครั้งอ่ะเราต้องมีการสเปคที่ละเอียดใช่ไหม ความจริงถ้าเราสเปคด้านขวาเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเรายังไม่ได้แก้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวเลขมันควรจะออกไปอยู่ด้านนอก แล้วมันก็ควรจะกลับด้านด้วยอ่ะวิธีแก้คือให้เลือกเฉพาะ ตัว dimension ที่เราเพิ่งเขียนแล้วก็กด M O enter เข้าไปหนึ่งครั้ง ปุ๊บ เลื่อนหาหัวข้อที่ชื่อว่า นี่ text position vertical จากคำว่า above ให้ปรับเป็นคำว่า outside สังเกตไหมว่าจากอยู่ด้านในพอเป็น outside มันออกมาด้านนอกแล้ว พอมันออกมาอยู่ด้านนอกปุ๊บ เลขสามมันควรจะกลับด้าน ให้เราหาหัวข้อที่ชื่อว่า text view direction ปกติมันจะเป็น left to right ให้ปรับเป็น right to left เนี่ย อันนี้คือที่ถูกต้อง